สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มักเข้าป่าเข้าดงเด้อ มื้อนี้กะสาวเก๋มาเข้าป่าเข้าดงคือเก่าเนาะ เป็นใดก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้สาวเก๋ได้เด้อเพื่อนๆ มื้อนี้เข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้นะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ฟ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย เห็นป่ากระเทียม ฟ้าวแฮงดีใจหลาย ก็เลยหลงถ่ายทางตั้ง กะอย่าแล้วเนาะ เอาทางตั้งไปซะก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเอาทางขวางมาให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากับฝนมื้อนี้นะ ฝนตกริน สาวเก๋ก็บ่หยุดบ่ยั้ง เข้าป่ากระเทียมซะก่อนเถาะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย กอบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มา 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 มาเก็บกระเทียมซอยกัน กระเทียมฝรั่งเศส เดี๋ยวคลิปต่อไป มื้อบางเทื่อสิเอาคลิปเต็มๆให้เบิ่งเนาะ อันนี้เอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มออกมาให้เบิ่งก่อนเพื่อนๆ เบิ่งดูหั่นนะ ฝนก็ฝนตกรินพี่น้อง กระเทียมต้นอวบๆพี่น้องเอ้ย สะออน สะออน มา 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 มาเก็บกระเทียมป่านำกันเด้อ พุ้นน่ะ ฟ้าวแฮงเห็นป่ากระเทียม ฟ้าวถ่าย ลืมไปว่าสิถ่ายทางขวางว่าซั่น เอามันทางตั้งนี่แหละเนาะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ กระเทียมก็ได้ อวบอวบพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย คักหลาย เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวเก๋สิเอาคลิปเต็มๆของการเก็บกระเทียมให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวเก๋ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายจ้า ขอบใจ